นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้กรงเป็นกรงเพาะใหม่แล้ว เราจะใช้กรงนี้นะครับ แทนกรงเดิมอันนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขาปีนออกมาได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรงนี้นะครับ กรงนี้มันจะไม่มีช่องนะครับ เขาก็จะลื่นๆนะปีนไม่ได้ แล้วก็มีช่องให้น้ำอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับ
แต่มีของเล่นด้วย
เนี่ยครับ ตอนนี้ ตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยก็กำลังจะปีนขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเรียกดู ข้าวๆมานี่แล้ว ข้าวๆตัวนี้ ข้าวๆมาเร็ว มาเร็ว นี่นี่มาแล้ว เนี่ยครับ ข้าวๆเขาจะปีนได้นะครับ นี่ปีนขึ้นมาแล้ว อันนี้ซูกัส ข้าวๆมาเร็ว
ไปสู่กันพี่
อ่านี่นี่ข้าวๆปีนมาแล้ว ข้าวๆปีนมาแล้ว นี่นะครับเขาก็จะปีนละ เขาจะใช้จะงอยปากครับเนี่ยปีนขึ้นมาเห็นไหมฮะ นี่นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาสองตัวเลยทีนี้ เอาไม่อยู่แล้วครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ
นี่ให้มันตกลงมา
เดี๋ยวเราต้องใส่ที่ที่เลื่อยก่อน อุ้ย ปีนปีนนะครับ เดี๋ยวเขาจะตกไปเป็นอันตรายนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะ ให้กรงใหม่ เดี๋ยวเราจะเอา อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่า
ขี้เหลือ
ขี้เลื่อยนะไม่ใส่เนาะ ครับ ตอนนี้ข้าวๆกับซูกัสก็มาอยู่กรงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปีนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ากรงเนี้ยสูงกว่ากรงเดิมเยอะเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็มองชัดด้วยตอนนี้ป๊าป๊าใส่ตัววัดอุณหภูมิไว้นะครับ มองชัดเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีทีเดียวนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ อีกเจ็ดวันนะ ที่มารับมา เอ่อ เจ็ดวันที่เรารับเขามาอยู่กับ กับที่บ้านนะครับผม ก็โตขึ้นเยอะเลย ขนเขินก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผม อ่า ก็ใส่ไว้ในกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ เนี่ยครับ พอดีกรงอันนั้นพอดีมาเห็นมันปีนขึ้นมาพอดีก็เลยสั่งแบบนี้มานะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ปีนไม่ได้แล้วปลอดภัยแน่นอน แล้วก็กันเจ้า กันโคมไฟนะครับ มันหล่นลงมาที่ตัวกรงนะครับผม นี่นะครับ ก็โอเคครับ เรียบร้อยเลยแล้วนะครับ เปลี่ยนกรงใหม่ให้คร่าวๆกับซูกัสนะครับ วันนี้นะครับ ไป หิวใส่หิวแล้วมาโชว์กันเองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงฝากไว้สักคลิปนึงนะครับ ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเจ้าซูกัสกับคร่าวๆนะ จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมนะครับ โอเคละสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ